สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตแม่หมอที่มีพลังงานบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนนะคะ ทุกคนจ๋าเอาละค่ะนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามใหม่และกดติดตามเก่าที่ไม่ข้ามโฆษณาและนะคะคอมเมนต์อันไหนดีแชร์ไปให้เพื่อนนะคะ ยิ่งอันไหนดีมากๆอะแชร์ไปให้เพื่อนเลย เราจะแบบมีคล้ายๆเป็นสะพานบุญเราก็ได้รับบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ คนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะ เรามาดูกันค่ะเช้าวันศุกร์ใครจะเป็นเศรษฐีกันนะคะเอานะคะ เพราะว่าเราเห็นคนคอมเมนต์คอมหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ วันเดือนสิงหาคมนะคะ ถูกไปแล้วก็ขอยินดีด้วยนะคะ นั่นคือผลบุญของคุณได้เปิดออกมาแล้วนั่นเองนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วย แสดงว่ากองบุญของคุณที่คุณสะสมมานะคะ มันได้แผ่ไพศาลนะคะ แล้วก็ล้นออกมาให้คุณได้รับโชคนั้นนะคะ แล้วเราก็เลยมาตั้งนะคะ แรนดอมว่านะคะ กองบุญของคุณได้เต็มหรือยัง แล้วบุญใดนะคะ มันจะนำพาให้คุณได้รับนะคะ สิ่งดีงามหรือไม่นะคะ ให้ไพ่อันนี้นะคะ บุญจะหล่นทับ คุณจะมีสิทธิ์บุญหล่นทับเหมือนท่านนั้นหรือเปล่านะคะ ท่านคนนั้นก็หวังอีก สามสิบ ล้านนะคะ เรามาดูนะคะ แต่ละคนนะคะว่าคุณจะได้นะคะ สามสิบ ล้านหรือว่ากี่ล้าน ขออนุญาตบางคนได้จากการขายที่ สามสิบ ล้านด้วยนะคะ เขาเรียกว่ารวยซ้ำรวยซ้อนนะทุกคนนะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วยังไม่พอแล้วก็ได้ที่ดิน สามสิบ ล้านด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาดูตัวตนของทุกคนก่อนนะคะ มาดูตัวตนของทุกคนก่อนเนาะนะคะ ความลังเลแล้วก็เดินออกไปมุ่งสู่ไปข้างหน้านะคะ แปดถ้วยนะคะ ไปหาสิ่งที่มีความสุขนะคะ คุณยังลังเลมีความไม่กล้าตัดสินใจกับบางเรื่องนะคะ แล้วก็บางคนได้เดินออกมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าการเดินไปข้างหน้านี้ มันจะดีหรือไม่ดี แต่คุณก็ได้ตัดสินใจเดินออกมาแล้วนะคะ เดินออกมาจากนะคะ จุดที่มันทำให้คุณรู้สึกว่านะคะ นี่คือตัวตนของคุณนะคะ เรามาดูว่านะคะ กองบุญของคุณนะคะ ส่งผลอะไรให้คุณได้รับในเร็ววันนี้นะคะ กองบุญของคุณมี มี มีเต็มแก้วจนล้นแก้วหรือยังหรือไม่มีเลยนะคะ เรามาดูไพ่ตัวตนของคุณณขณะนี้นะคะ อิสระนะคะ ชีวิตโอกาสใหม่ๆ คุณต้องการบางคนนะคะ ต้องการโอกาสใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ ที่นะคะ ฟรีดอมอะค่ะ เป็นอิสระไม่ว่าทั้งเรื่องการงาน อิสระการงาน อิสระการเงินนะคะ อิสระทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องความรักอะไรก็ตาม ตอนนี้คุณนะคะ มีอิสระทุกๆอย่างนะคะ มาค่ะ แล้วกองบุญของคุณจะส่งผลอะไรให้คุณณขณะนี้ คุณรู้สึกอย่างไร หกถ้วยนะคะ หกถ้วยบางคนจะได้กลับ ไปทำงานเก่าๆนะคะ การรอคอยมีคนรอคอยคุณอยู่นะคะ นะคะ หกถ้วยเห็นไหมคะ มีคนรอคอยคุณอยู่บางคนนะคะ จะได้เจอคนรักนะคะ รักเก่า บางคนจะเจอรักใหม่ในที่ทำงานนะคะ จะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆให้กับคุณ บางคนจะมีคนเอา เอ่อ เขาเรียกว่าลูกหนี้เอาหนี้มาให้ บางคนจะได้กลับไปทำงานในสถานที่เดิมๆนะคะ มาค่ะ ตอนนี้คุณกำลังคิดอยู่ใช่ไหมคะว่า เอ้ย นะคะ จะกลับไปทำงานที่เดิมอยู่ไหม กองบุญของคุณมันทำไมเป็นแบบนี้ มันสาหัสสากรรจ์เหลือเกินนะคะ นะคะ การงานค่ะ คุณจะทำงานสองอย่างค่ะ ทำงานประ เอ่อ ทำงานประจำกับในโลกออนไลน์นะคะ คุณต้องทำงานสองอย่างนะคะ ถึงจะไปรอดนั่นเองนะคะ นี่คือกองบุญของคุณมาบอกนะคะ สอง สอง เอ่อ หกถ้วยแล้วก็นะคะ หกถ้วยแล้วก็สองไม้เท้านั่นเองนะคะ ตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจนะคะ ว่าจะทำกลับไปที่ทำงานเก่าหรือว่ากลับไปทำงานเก่าๆที่คุณรักนะคะ บางคนนะคะจะต้องรีโนเวทงานเก่านะคะขึ้นมา ออกเดินไปแตะขอบฟ้าค่ะนะคะ เดินไปแตะขอบฟ้าค่ะทุกคนออกไปมุ่งหน้าไปสู่นะคะ จุดหมายปลายทาง ในเมื่อตรงนี้มันไม่มี passion สำหรับคุณถามว่ามี passion ไหม มี แต่มันยังไม่ดีพอ มันยังไม่เติมเต็มนะคะ กองบุญของคุณยังไม่เติมเต็มนะคะ ยังไม่พอที่จะทำให้คุณแบบว่า เดี๋ยวเราขออ่านไปเรื่อยๆนะคะ เขาบอกว่าให้คุณมุ่งสู่ไปข้างหน้า ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับคนอื่น เกี่ยวกับทักษะที่คุณถนัดนั่นเองนะคะ เวลาไม่คอยท่านะคะทุกคน งานใหม่ๆ แล้วคุณจะเจองานใหม่ๆ จงเรียนรู้งานใหม่ๆค่ะนะคะ งานใหม่ๆที่คุณกำลังทำอยู่นี่แหละค่ะ มันจะประสบความสำเร็จหรือบางคนนะคะ เอาสินค้านะคะ เก่าๆมาทำเปลี่ยน rebranding อะค่ะ ทุกคนเปลี่ยนแบรนด์นะคะ แล้วมันก็จะดีขึ้นนะคะ บางคนนะนะคะ เรามาดูต่อค่ะ นะคะ แล้วไงต่อคะ ความสุข แล้วคุณจะได้รับความสุขนะคะ ตอนนี้คุณชีวิตแบบชิลมากนะคะ ชิล ชิลทางด้านร่างกายนะคะ แต่จิตใจเราไม่รู้ยังไงนะคะ แต่ว่าคุณจะได้รับโอกาส คุณจะได้มีความสุข ได้รับความสุข ดีๆเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ คุณจะได้รับความสุขดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วไงต่อคะ กองบุญของคุณจะหนุนนำให้ Judgment นะคะ ทำตามในสิ่งที่หัวใจตัวเองเรียกร้องนะคะ คุณตอนคุณเห็นไหมคะ ไพ่สองดาบที่คุณเปิดออกมานั่นแหละค่ะ คือตอนนี้คุณรู้สึกว่าลังเลจะไปไหนต่อ จะก้าวไปข้างหน้าหรือว่าหยุดอยู่กับที่นั่นเองนะคะ Judgment นะคะ สิ่งที่คุณรอคอย คุณรอคอยอะไรคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คุณรอคอยอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ สิ่งที่คุณร้องขอนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างคุณกำลังจะโดนพิพากษานะคะ Judgment ก็คือการโดนพิพากษานั่นเองนะคะ ว่าคุณจะได้รับอะไรนะคะ การเงิน คุณจะได้รับการเงินนะคะ คุณ คุณรอการเงินนะคะ Judgment การรอคอย คุณรอการเงิน เงินจากที่ใดที่หนึ่งนะคะ บางคนต้องการเงินมาช่วย support นะคะ คุณจะมีกองบุญของคุณนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณในด้านการเงินแน่นอนนะคะ นะคะ ไม่แน่นะ คุณอาจถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าการเงิน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ บุญบารมีของแต่ละคนนะทุกคน ก้าวไปข้างหน้าค่ะนะคะ นี่คืออัศวินถือไม้เท้า ก้าวไปข้างหน้า มุ่งตรงสู่ข้างหน้านะคะ งานใหม่ๆรอคุณอยู่ โอกาสใหม่ๆ อย่าท้อ ลูกท้อมีไว้ทาน ไม่ได้มีไว้ ท้อแท้ ถ้ามันท้อมากก็ทิ้งลงแม่น้ำ แค่นั้นเองค่ะ วิ อัศวินถือ อัศวินถือถ้วยค่ะ อัศวินถือถ้วยหมายความว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆกำลังเข้ามาหาคุณ วิ ทุกคน นะคะ อัศวินขึ้นมาอีกแล้วนะคะ การเริ่มใหม่ๆแบบรวดเร็ว มันจะมาแบบเร็วมากนะคะ มันจะมาเร็วมาก อัศวินสองอัศวินแล้วอะทุกคนนะคะ นี่คือปลายทางของคุณ การงานของคุณนะคะ จะมุ่งสู่ไปข้างหน้า จะมีแต่ความโชติช่วงนะคะ จับงานหนึ่งงานสองงานออนไลน์นะคะ งานออนไลน์งานอะไรนะคะ ทำไปเหอะค่ะ ที่มันได้ตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปเลือกงานนะคะ เพราะสมัยนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ อย่าเลือกงานนะ เราบอกเลย แล้วคุณจะได้รับความสุข สามถ้วย มีคนมามอบความสุขให้คุณนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เป็นผู้ชายที่มีอายุน้อยกว่าคุณ หรือเป็นผู้หญิงที่มีอายุน้อยกว่าคุณจะมามอบความสุขให้กับคุณนั่นเองนะคะ นี่คือค่ะ คุณเตรียมตัวเฉลิม อุ้ยถ้วยออกมาเยอะมากเลยทุกคนนะคะ คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองความสุขได้เลย นี่ความสุขสิบถ้วยคุณจะมีฟ้าเปิดแล้วจักรวาลลุ้งหลากสี หมายถึงว่าจักรวาลเปิดให้คุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อนะคะ กองบุญของคุณได้สะสมไว้นะคะ เขาได้เปิดออกหรือว่ายังปิดหีบอยู่นะคะ กองบุญของคุณได้เปิดออกหรือว่าหีบยังปิดอยู่ ไม่ให้คุณได้เห็นนะคะ เรามาดูต่อค่ะ เราก็ลุ้นไปกับทุกคนนั่นแหละ The Wheel of Fortune ตึ้นตึ้นตึ้นทุกคน The Wheel of Fortune หมายความว่าอย่างไร ก็คือโชคชะตาช่วงนี้ The Wheel of Fortune ออกมาเยอะมากทุกคนหมายความว่าคนที่เข้ามาดูแรนดอมแม่หมอนี่นะ ดวงชะตากำลังเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าดวงชะตาคนเราอ่ะ แต่ละคนอ่ะ ถ้าใครตรงจริตกับแรนดอมนั้นนะคะ ดวงชะตาของคุณจะเริ่มเปลี่ยนคุณฟังแม่หมอแล้วก็วิเคราะห์นะคะ มันจะเริ่มดีถ้าคำว่า The Wheel of Fortune แล้วถ้วยเฉลิมฉลอง แสดงว่าชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้น ดีขึ้นแบบ เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆ คุณรู้สึกโล่ง คุณรู้สึก แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณรู้สึกเศร้าสร้อยหรืออะไรนะคะ ชีวิตคุณก็จะไม่มีความสุข พร้อมกับคิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถ้าคุณไม่รักใครเราจะพูดเสมอว่าให้คุณรักเม็ดเลือดขาวของคุณนะคะ ให้รัก รักคุณรักที่ชีวิตคุณน่ะนะคะ พ่อแม่คุณแม่อุ้มท้องมาเก้าเดือนนะคะ พ่อต้องเสียน้ำเหลืองไปเท่าไหร่ สามล้านกว่าตัว กว่า กว่าคุณจะได้เป็นคนขนาดนี้นะคะ แล้วไงต่อคะ Strength คุณเป็นคนเข้มแข็ง คุณเป็นคนเก่ง คุณมีความสามารถที่หลากหลาย คุณพร้อมที่จะสู้กับเหตุการณ์ต่างๆนานา ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะได้เจอคนที่มาอุปถัมภ์คุณ ไม่ว่าคุณจะไปคุยกับใครดีลงานนะคะ สมมุติคุณเป็น เอ อี ใช่ไหม คุณไปดีลงานอ่ะ คุณผู้ใหญ่จะเอ็นดูคุณมากๆเลยนะคะ ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ นี่คือนะคะ กองบุญของคุณได้เปิดแล้ว ราชสีห์ง้างปาก คุณง้างปากราชสีห์ได้แล้ว มันจะไม่เปิดได้ไงคะ วู้ ราชาถือดาบ ราชาถือดาบค่ะ นะคะ คือคุณชนะแล้วค่ะ ถ้าขึ้นราชาถือดาบ คุณเป็นผู้ยิ่งใหญ่ คุณเข้มแข็งทั้งภายนอกและภายใน แม้ว่าภายนอกคุณจะดูอ่อนแอบอบบาง แต่ข้างในลึกๆนะคะ คุณเป็นคนเข้มแข็ง ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่มีคู่ ไม่ว่าคนจะเป็นคนโสดหรืออะไรก็ตามนะคะ ตอนนี้อุปสรรคปัญหา The Wheel of Fortune นะคะ โชคชะตาคุณเปลี่ยนไปแล้ว กองบุญของคุณนะคะ ได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ตอนนี้กองบุญของคุณ คุณมีกองบุญนะ เริ่มเอ่อให้คุณเห็นแล้วนะ คุณยิ่งสะสมไปเรื่อยๆนะ แล้วมันจะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะ ความผิดหวังเสียใจนะคะ คุณผิดหวังเสียใจที่อะไรเราไม่รู้นะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว โอกาสใหม่ๆ แต่ความเสียใจเรามาดูนะคะ ไพ่ด้านหลังคืออะไร ไพ่ด้านหลังคือ The World ค่ะนะคะ ชีวิตของคุณจะก้าวกระโดดนะคะ ชีวิตโลกใบใหม่ ก็คือโลกใบใหม่ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ผ่านมานะคะ สามดาบคุณเจอกับเหตุการณ์ แต่คุณไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอะไรคะ คุณเป็นถึงราชาถือดาบ นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ คุณเป็นถึงราชาถือดาบนะคะ มาค่ะ วู้ สู้ไปข้างหน้าที่ผ่านมาคุณสู้นะ คุณสู้ สู้อยู่คนเดียวด้วยซ้ำนะคะ สู้แบบโหหัวชนฝาเลยนะคะ คุณสู้จริงๆนะคะ เรารู้เลยว่านะคะ ต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ The Wheel of Fortune เปลี่ยนไปแล้ว Hermit นะคะ คุณได้เรียนรู้นะคะ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณได้เรียนรู้ในจิตวิญญาณของคุณเองนะคะ บางคนสันโดษเลยนะ ไม่ยุ่งกับคนไม่ได้ เราต้อง extrovert ถึงแม่หมอเป็น introvert แต่เวลาทำงานแม่หมอจะเป็น extrovert นะคะ ก็คือเข้ากับทุกคนได้นะคะ ไม่ ignore ไม่อะไรแบบอะไรทั้งนั้นนะคะ Justice นะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม Judgment ก็ขึ้น Justice ก็ขึ้น แสดงว่านะคะ ที่ผ่านมาคุณบอกว่า เอ้ย ฉันไม่ได้รับความยุติธรรมเลยว่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่จริงคุณได้รับความยุติธรรมนะ แล้วความยุติธรรมนี้คืออะไรคะ เราไม่รู้หรอก เงินก้อนโต คุณจะมีได้รับทรัพย์ก้อนโตนะคะทุกคน คุณอยู่กับตัวเองไปแล้วนะคะ คุณจะมีโชคนะคะ เราไม่รู้ว่าเงินก้อนโตนี้อาจจะเป็นเกิดจากการขายที่ดิน การเป็นนายหน้าก็ได้นะคะ นี่คือการขายอสังหาริมทรัพย์ หรือได้รับทรัพย์ก้อนโตๆจากบางสิ่งบางอย่าง นั่นเองกองบุญของคุณได้เปิดแล้วนะคะที่รักค่ะ กองนี่คือเก้าถ้วย เอ้ยโทษทีค่ะ เก้าเหรียญนะคะ คือความเป็นเศรษฐีมั่งคั่งมีทุกอย่างเพียบพร้อมนะคะ มีทุกอย่างเพียบพร้อม ทุกคน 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 เก้าเหรียญแล้วก็ราชาถือเหรียญ คุณจะมีโชคใหญ่มากนะคะ คุณจะมีโชคใหญ่มาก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 นี่คือกองบุญของคุณเปิดแล้วค่ะทุกคน กองบุญผู้เฝ้ากองบุญของคุณเขาเปิดให้คุณในรับได้รับ เขาเห็นว่าคุณน่ะพยายามทุกสิ่งทุกอย่างนะนะคะ พยายามทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้แล้วคุณก็ฮีลใจตัวเองได้ จัสติสความยุติธรรมให้มาคุณแล้วนะคะ ให้คุณได้รับเงินก้อนใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่สร้างบ้าน มีบ้านมีรถมีทุกอย่างได้ นี่คือทรัพย์ก้อนใหญ่ที่คุณจะได้ แล้วก็ราชาถือเหรียญนะคะ คือรวยอ่ะ ทุกคนคือรวยอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง ราชาถือเหรียญก็คือความมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าใครนะคะ แบบว่าเป็นผู้หญิงนะ คุณอาจจะเจอโลกใบใหม่ที่แบบว่า เจอผู้ชายที่มั่งคั่งร่ำรวยอะค่ะ แล้วก็เป็นคนรักเดียวใจเดียว เป็นคนต่างชาตินะคะ แต่ถ้านะคะเป็นผู้ชายนะคะ คุณก็จะนะคะ รวยอยู่แล้วแหละ บางคนนะคะ บางคนจะรวยอยู่แล้วนะคะ รวยแบบ มันยังไม่มีฟุกๆอ่ะทุกคนแต่ว่ารวยจากการทำมาหากินนี่แหละค่ะนะคะทำมาหากินนี่แหละนะคะ มันยังไม่มีฟุกๆนะคะ เรามาดูต่อนะคะ แต่จากการขายที่ขายทางก็ได้นะคะ เงินเก็บ เจ็ดเหรียญ ราชาถือเหรียญนับจากนี้คุณจะมีเงินเก็บเงินออมมากขึ้น นี่คือเงินเก็บเงินออมเจ็ดเหรียญนะคะ คุณจะมีคุณจะรวยเลย รวย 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 จงบอกตัวเองนะคะว่าฉันเป็นคนรวยแบบเหลือเฟือแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วคุณจะได้ดังหวังแบบนี้เลยนะคะ นะคะ เราก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะหนึ่งเหรียญจะออกมาไหมทุกคน ถึงหนึ่งเหรียญไม่ออกมาก็ไม่เป็นไร ถึงหนึ่งเหรียญไม่ออกมาก็ไม่เป็นไร เพราะอันนี้ยิ่งใหญ่กว่าหนึ่งเหรียญอีกค่ะ ราชา คุณจะมีเงินเก็บเงินออม คุณจะเป็นทุกคน ทุกคน ทุกคน นะคะ ทุกคน คุณจะรวย รวย รวยแล้วคุณจะได้เจอรักแท้ คุณดูนี่ ทุกคนเห็นเราเปิดใช่ไหม เราแบบ คือเราอ่ะเป็นคนที่ลุ้นหนึ่งเหรียญ เราอยากให้มีโชคมีลาภแบบฟุกๆ แต่เนี้ยมันจะมีโชคใหญ่กว่านั้น คือโชคใหญ่กว่านั้นอ่ะ โชคแบบ เออ โชคใหญ่อ่ะ แต่ด้านการเงินแต่ใหญ่กว่าโชคฟุกๆอ่ะนะคะ นี่คือราชาถือเหรียญ คุณจะมีเงินเก็บเงินออม แล้วเงินเก็บเงินออมของคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็ราชินีถือเหรียญนะคะ ราชินีที่มีพรั่งพร้อมทุกอย่างนะคะ มาเจอกัน คุณดูดิ นี่คือ The Wheel of Fortune เฮ้ย หุยทุกคน สุด The Wheel of Fortune โอ้โชคชะตาของคุณ นี่คือเต็มเปี่ยมแล้วนะคะ นี่คือผลส่งมาให้คุณแล้วนะคะ กองบุญของคุณ โอ้โห เยอะมากนะคะ แล้วคุณได้ นี่คือนะคะ จัสติก คุณได้รับความยุติธรรม ได้รับเงินก้อนโต เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐี แล้วได้แต่งงานมีเงินเก็บ แล้วคุณได้เจอคู่ที่เหมาะสมกัน เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะคะ นี่แบบนี้เลย ทุกคน ทุกคน มันแจ็คพอตแล้วเนี่ย นี่คือนะคะ กองบุญของคุณทะลุ ทะลุออกมา ล้นแก้วแล้ว ล้น ล้นหีบแล้วนะคะ แล้วตอนนี้คุณได้รับอะไรนะคะ ลุ้นเหมือนกันนะทุกคน The Lover ทุกคน สาธุ ขอให้ทั้งเดือนเลย ภายในเดือนสิงหาเนี่ยให้คุณเจอแจ็คพอตแบบนี้ ให้ได้คุณได้เงินได้โชคแบบนี้เลย ภายในเดือนสิงหานี้แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ โอ้โห ทุกคน The Lover ที่เรายังไม่พูดว่า เออ คุณจิมมีคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า The Lover ยังไม่ออกใช่ไหมคะ แต่เนี้ย The Lover ออกแล้ว คุณจะเจอกันแล้วเป็นคู่สร้างคู่สมคู่บุญคู่บารมี ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ ไม่มีอะไรแล้วก็มีแต่ความร่ำรวยนะคะ บางคนนะคะเป็นคนโสดมานะคะ มีเงินเยอะมากนะคะ แต่ก่อนแบบว่า แล้วทีนี้คุณก็ไปเจอนะคะ เป็นผู้ชายนะคะ เป็นผู้ชายผู้หญิงก็รวยหมดเลย โชค เพราะว่าโชคชะตามันเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าคุณเจ็บมาเยอะนั่นเองทุกคนนะคะ คุณเจ็บมาเยอะนะคะ เรารู้เลย บางคนกำลังตัดสินใจว่าจะไปทำงานเก่า จงออกไปหาเรียนรู้งานใหม่ๆนะคะ บางคนอยากกลับไปทำงานที่ทำงานเก่านะคะ ถามว่าทำได้ไหมได้ค่ะ แล้วก็ศึกษาหาความรู้งานใหม่ด้วยไปพร้อมกันนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะทุกคนนะคะ เพราะคุณเป็นคนแต่คุณกำลังคิดสองกิจสองอย่างอะไรเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคนนะคะ ไพ่แรนดอมไม่ใช่ของใครคนหนึ่ง มันจะติดตรงจริตกับใครบางคนนะคะ The Tower ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้จบลงแล้วค่ะนะคะ มันเป็น The Wheel of Fortune แล้วนะคะ The Tower นะคะ แล้วไงต่อคะ ปาฏิหาริย์ มันได้จบลงแล้วราวปาฏิหาริย์ค่ะ เนี่ยค่ะ The Tower นะคะ ปัญหาทุกอย่างที่รุมเร้า มันได้จบลงแล้วราวปาฏิหาริย์นะคะ มันจะมีโอกาสใหม่ๆนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะ ความผิดหวังเสียใจนะคะ ความผิดหวังเสียใจที่คุณจำได้ไหมคะ ใบแรกที่คุณเกิดมาแบบว่า เอ่อ เปิดมาคุณเจอคำความผิดหวังเสียใจอะค่ะนะคะ เปิดมาคุณ เดี๋ยวนะคะ เราขอสับไพ่ก่อน เมื่อกี้เราเจอหนึ่งเหรียญ แต่ว่าเราก็อยากสับให้ทุกคนเห็นนะ มันโผล่ออกมาแหละ แต่ว่าเราอยากสับให้ทุกคนได้เห็น ลุ้นนะทุกคน The Empress จบจ้านะคะ The Empress นะคะ คุณจะเปลี่ยนจากความผิดหวังเสียใจ เป็นมีความสุข มีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา จาก จากความสิ้นหวังหมดหวังนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว ชีวิตนี้ของคุณนะคะ เราถามว่าหมดไปหรือยัง หมดแล้ว แล้วคุณจะได้ The Empress ก็คือความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย เข้ามาแทนที่นั่นเองนะคะ ทุกคน ไพ่ร้ายเรามาดูไพ่ร้ายก็คือมันออกตั้งแต่ตอนแรกตัวตนของคุณนะคะ ความผิดหวังเสียใจกับเรื่องบางเรื่อง แล้วก็สามดาบ แล้วก็ The Tower นะคะ Tower มันได้จบลงแล้วนะคะนะคะ เพราะว่า The Wheel of Fortune ไพ่ออกมาบอกว่ามันจบลงแล้วนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณได้เจอมา นอกนั้นเป็นไพ่ดีหมดเลยนะคะ นี่คือไพ่ร้ายนะคะทุกคนนะคะ เราขอนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เรียงไพ่แป๊บหนึ่ง The Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ใหญ่ๆนะคะ ไพ่ใหญ่ๆออกมานะคะ Judgment คุณจะมีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้นนั่นเองทุกคนจ๋า คุณจะมีเงินเก็บเห็นไหมคะ ราชานะคะ ราชาแบบนี้เลยนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ราชากับราชินี การเงินเฟื่องฟูเลยจ้านะคะ เพราะคุณผ่านอะไรมาเยอะนะคะ The Wheel of Fortune ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วคุณจะได้เจอรักแท้เตรียมตัวเฉลิมฉลองเลยค่ะนะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลอง คุณจะมีเงินเก็บเงินออมมากขึ้น เพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถหลากหลายนั่นเองนะคะ สิ่งดีๆก็จะนำพาให้คุณได้รับเงินนะคะ ก้อนโตๆมากเลยนะคะ The Lover นะคะ The Lover Justice ความยุติธรรมนะคะ The Hermit แล้วก็นะคะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับนะคะ มีน้องด้วยได้แต่งงานได้มีน้องนี่ Hermit นะคะ คุณเรียนรู้การอยู่คนเดียว การตื่นรู้คุณได้ตื่นรู้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยในเช้านี้ กองบุญของคุณได้เปิดแล้ว เตรียมตัวเฉลิมฉลองนะคะ ความรักก็จะมาพร้อมกับความสุขนะคะ สิ่งต่างๆดีงามหมด ไม่มีไพ่ร้าย ไพ่ร้ายมีอยู่แค่ มันได้จบลงแล้วค่ะ เพราะคุณเจออะไรมาเยอะ มัน Tower แล้วค่ะนะคะ ความผิดหวังเสียใจ คุณได้เรียนรู้ต่อสู้แล้ว แล้วคุณเป็นราชาถือดาบแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ